บรรยากาศตอนเช้านะคะ ไปตลาดนะคะ อันนี้เป็นทะเลหมอกหรือเปล่าแบบนี้ ที่ขาวๆนี่นะคะ เป็นหมอกหมดเลยนะคะ หมอกยามเช้านะคะ
ระหว่างทางนะคะ กิฟก็จอดรถอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะถ่ายคลิปนะคะ บรรยากาศสวยๆ เก็บเอาไว้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณใกล้ๆจากคลิปแรกนิดนึงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จ่ายตลาดเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ยังเข้าบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าประตูยังไม่เปิดค่ะ มีหลานสาวตัวน้อยๆนะคะ มารอรับอยู่ค่ะ เราก็เลยยังไม่เปิดประตูค่ะ เพราะว่ากลัวว่าเขาจะวิ่งออกมาที่ถนนแล้วเราเผลอแล้วก็ไม่เห็นว่าเขาวิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวกิฟขอตัวจัดของก่อนนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศเป็นภาพนิ่งนะคะ ที่จะนำมาฝากทุกคนค่ะ วันที่ เก้า เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ